สวัสดีสายยิงทุกท่านครับวันนี้เราจะบุกนะครับหมายเก่าหมายเดิมครับหมายนี้หมายปลานิลยักษ์นี่ น้ำเพิ่งมาใหม่ครับ นี่เราเจอไอ้มือปืนเจ้าถิ่นด้วยนะเจอเอ็ม ฮะ
ครับผม
เอ็ม
ครับ
เจ้าเอ็มก็ยิงอยู่แถวนี้แหละ เนาะหมายที่ของไอ้เจ้ากล้องเขา ก็ อ้าวเฮ้ยสับแล้วเว้ย ก็จะมีไอ้เจ้าเต๋อนะอัจฉริยะแล้วก็เจ้าเล็กวันนี้มา3 คน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดูว่าจะมีผลงานสักเท่าไหร่เนาะ แต่ดูแล้วไอ้สองคนนี้มันยิงหน้าดูเลยเนี่ยผมยังไม่ได้ยิงเลยยังไง เรายิงทีหลังนะเผื่อเราได้ตัวใหญ่นี่ไปดูกันครับดูมีผลงานสักเท่าไหร่วันนี้ ไม้ทับมา แต่ไปพี่น้อง เฮ้เอาไอ้ของเหลืองมาด้วยนี่ แจ๋ว โดนป่ะ โดนป่ะ เหมือนจะโดนนะ โดนป่ะเอ็ม เออ มันต้องโดนแหละ หมายลำนี่มันหมานปลาโตด้วย
ลำใหม่แล้วครับ
ลำไม้ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเอ็มช่วยบังหน่อยเอ็มช่วยบังหน่อยเว้ย เอ็ม เดี๋ยวรถหาย เฮ้ยติดขอบท้องวะเนี่ยเฮ้ยมันไปติดอะไรวะ เอ็มช่วยบังหน่อยเอ็มเอ็ม โทษนะโทษนะเอ็มนี่เอ็มนี่นี่ FC ผมแม่เจ้า หนองนี่ ดึงเลยดึงเลย ค่อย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  ตัวโลได้มั้ง ไม่ถึงว่ะ7-8 ขีดนะ
ใต้ท้อง
ฮะ
โดนใต้ท้อง
เออมันต้องงานอยู่แล้ว เจ้า อันนี้มาดูเลหรืออะไรเนี่ย
ดูเฉยๆครับ
ดู ได้เจ้าเอ็มมาช่วยครับ แม่เมื่อกี้ตัวใหญ่มันนี่ แม่หัวเท่ากำปั้นเลยแม่ แม่มาพานหน้ามือปืนเมืองยองได้นะ โอกาสรอดมีไหมเนี่ย มีดิ <laughs> ยิงโดนไม่ได้โม่ฮะยิงไม่โดนเราเงียบ ตามสไตล์ มา ลงไปเอาปลานะครับไอ้เจ้าเต๋อโดนไปตัวแล้วแขวนอยู่ เราเพิ่งโดนกัน เต๋ออ เฮ้ยเอ็งชื่อเอ็มใช่ไหม
ครับผม
หวังว่าหวังจำได้อยู่ เฮ้ยจะเอาลงวิดีโอเลยนะไม่วางแล้วนะ
ครับผม
ปลานี่สวย เดี๋ยวมาชูหน่อย มาเด็ด เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับดูมีผลงานอีกหรือเปล่า ไปไปแหละ ไอ้หนูวะ เอา เฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยเราไม่ยอมเว้ยเราต้องเอามั่งเว้ย
โอเคครับกลับแล้วครับ
ว่าไงเล็กไอ้เอ็มมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เลย
จัดไปจัดไปจัดไปเล็ก เจ้าเล็กรอแล้วครับเจ้าเล็กรอแล้วครับ เล็กโดนซะแล้วไปดูกัน ดูมันจะตัว แหมเล็กหล่อสองเลยเหรอ แหมเล็กกินนิ่มจริงวะวันนี้เว้ย เฮ้ยตัวนั้นมันเป็นเนินทรายอยู่เต๋อ เอ้ย ไหนปลาเล็กโชว์ปลาหน่อยเล็ก เล็กโชว์ปลาหน่อย โอ้โหโลโก้ มา ไปลุยกันต่อครับ ผมลุยบ้างอันนี้ อีกแล้วครับเล็กโดยแล้ววันนี้เล็กหมานจัด โห หมามันไส้ยืดแล้วโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาดเล็กไอ้เติมซ้ำหน่อยนี่ เติมซ้ำเลย เดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาดซ้ำเถอะ หลามไม่ง่ายหลามไม่ง่ายกันไหนวะ แต่บางว่าชัวร์ๆซ้ำดีกว่าเดี๋ยวอดแดงให้ โดนไหมวะ โอ้ไม่โดนเว้ย โอ้โห เจอพางเต็มระบบ แหมเดินมาเห็นอยู่แล้วเจอพางเต็มระบบเป็นเหลือถึงตอดมาแป้งเลย เจ้า เจอหลอกเจอหลอก แหมเจอบางลอกเจอ ล็อกสนิทเลยนะ โอ้ยขึ้นมาจ้าๆเลยเจอล็อกสนิท เจ้า โอ้ยตัวอ้วนตึ๊บเลย เอาโดนแล้วครับ เห็นขึ้นอยู่นานแล้ว เฮ้ย แล้วแต่คือ ไปเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วครับนี่
ว่าได้ลูกปลา
ก็ได้กันทุกคนนะ3 คนวันนี้ผมได้2 ตัวแล้วก็ ไอ้ เจ้าเล็กได้หลายตัวอยู่เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันที่บ้านดูว่าได้กี่ตัวเดี๋ยวได้ตัวนึง
มาโก้
ตัวสวยอยู่ เดี๋ยวอ๋ออิสระครับ
ลูกปลา
เไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูกันที่บ้านว่าได้สักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามานับกันที่บ้านตามมาเลยครับผม มาเราจะปิดคลิปวันนี้ครึ่งวันครับ ทีมงานเมืองระยองนะนี่ได้ตัวเล็กมาเสริมเล็กเลย เลย ไปถึงใครเนี่ยโดนหางเนี่ยเจอ
ยิงกลางตัวทะลุ กลางตัวทะลุออกมาหาง
โอ้ โดนน้ำหลังทำไร โด
มันยังไม่ตายเลย
นหัว หลังเล็กตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เอาหัว
ดูจริง
โอ้โห
โว้ยเดี๋ยวมึงเอาไปสองตัวพอนะจะให้กูตัว
เออ โอ้โห
ปลาช่อนยังไม่ตายเลย
เออช่อนแข็ง
โอ้โหดีแม่งตัวเอาได้เนี่ย เฮ้ยมีกิโลอยู่เว้ยเดี๋ยว มีกิโลอยู่นั่นแหละหยิบกิโลที่ กิโลลองชั่งดูอยากรู้ว่ะ
เนี่ยอยู่มันเด้งไหมสองตัว โดนหัวสิกระโดดเลย
ลองชั่งไหม
กูไม่เอาตัวใหญ่กูเอาตัวเล็กอ่ะ
แพ้ยัง
ให้ดูให้ชมหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยกิโลมันหนีเปล่า
เฮ้ย
เอาไหม
เปลี่ยนโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
ปรับก้อนหน่อยปรับศูนย์ก้อนหน่อย
มันต้องเป็นมูด
เมื่อกี้มาศูนย์
มันเป็นกิโลดิ เอา ดูหน่อยตัวนี้กับตัวนู้นไม่น่าต่างกันเท่าไหร่ หวังว่า โอ้กิโล3
โล3ครับ นี่ครับ โล3ขีด
โอ้ยังตัวยังใจเลยโล3มันบอก
โอ้ย
ดูตัวนี้ดิเฮ้ยตัวนี้ไม่น่าหนีกันเท่าไหร่วะหวังว่า
นี่น่าจะ2 โล 2
กิโลกับโล2โลขีดครึ่ง
ตัวนู้นตัวแรก
แก้ว
แกไม่ตายเลย
ใหญ่ไปดูของเราหน่อย เราเท่าไหร่วะของมัน
นี่ก็น่าจะโล
ได้ขีดเดี๋ยวเนี่ย โอ้ย7 ขีด 6 ขีดเถอะ
เดี๋ยว หาคนเลย
ไปผลงานตามนี้ครับวันนี้ก็ ต้องจบคลิปเพียงแค่นี้นะก็อย่าลืมฝาก ไอช่องผมด้วยนะช่อง ยิงปลาเมืองระยอง ก็มีทีมงาน พวกผมนี่แหละ ผลงาน พี่ๆน้องๆเนี่ยแหละก็ มีสมาชิก ร่วมไอ้นี่ไอ้ตัวเล็กมันมาวันนี้นะก็นานๆจะเล็กก็จะมาที่เพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกลเนาะ ส่วนวันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมส่วนวันนี้ก็ต้อง ลาพร้อมปลาที่นี้ไปเหมือนเดิมนะไว้เจอกันใหม่ เนาะว่าเราจะมีคลิปที่ไหนไปยิงที่ไหนเดี๋ยวเรา แชร์กันให้ดูเนาะทาง YouTube ก็กดติดตามได้ส่วนวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับ ก็ สวัสดีทุกท่านเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ จ้า
ตกไหนเนี่ยบน